ซอยบ้านยายเพลินแล้วก็ถัดอีกซอยนึงอ่ะ
เออโอเค
ปัญหาด้วยนะ
ห้าแปดสี่
โอเค
ที่ยืนดูอย่างเดียวเหรอ
ก็มันแย่งขึ้นไปแล้วอ่ะ
พี่ขึ้นไม่ได้อะแกล้งฟองมันขึ้นไม่ได้
ไอ้นี่มันชุดล้างรถเราเหรอ
ใช่
มันเป็นชุดอย่างนี้ฮะ ชุดล้างรถเป็นอย่างนี้ฮะ
ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ยหน้าตากูก็
รถฉีดน้ำข้างหลังนั่นแหละครับพี่
ฉีดน้ำอะไร
ฉีดน้ำหลังคาครับ
เออต้องเคลมหลังคาใหม่ไหมเนี่ย เอาให้เงาเงานะ
ต้องเกณฑ์ไงไม่ได้ ไม่เนี่ย ดังเดินได้เดินได้ไม่ต้องกลัว
ทำไมถึงเดินได้
มันมีตะเข็บหลังคาอยู่ไง
เขาเรียกตะเข็บเหรอ
ใช่
ตะเข็บมันเป็นรอยต่อไม่ใช่เหรอ
เออเขาเรียกนี่
อันนี้ก็เป็น
กระดูก งู
curve curve
ภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
เออภาษาอังกฤษนี่เราโหจบออกฟอร์ดไม่ใช่เหรอ
จบมาทำงานอยู่บ้านออฟเลย
เนี่ย <laughs>
เอาเด็กเรียนทำงานก่อน
เนี่ยพาล้างหลังคาครับผม มันต้องล้างอย่างเงี้ย
น้ำใหญ่ป่ะ
ฮะ เออไม่น่าถามนะตังนะ นี่ครับช่างรูปหล่อของเรานะครับช่างตัง เฮ้ยมันเปียกเปียกเปียก
โอ้ยหยดเดียวพี่
เฮ้ย ใครเปิดเครื่องเสียงแข่งกับเราวะ
ไหนๆก็ขึ้นแล้วเหลืออีกสามพัน
ฮะ เอางั้นเหรอ
เออขึ้นเก่งด้วยว่ะ
เออ
พี่ชอบทำบ้านคนนะครับพี่ชอบครับ
วันนี้พามาล้างน้องน้ำตาล
พี่ พี่ตื่นเช้าไหม เช้าอยู่ผมตื่นหกโมงอ่ะ ผมตื่นแล้วแปดโมง ผมตื่นมาเจ็ดโมงก็ถึงนกยังไม่ตื่นเลย
ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าแล้ว
โอ้มันเป็นเกล็ดระยิบระยับเลย
เกี่ยวอะไรเกี่ยว
เยี่ยวนอนต่อ
สวัสดีครับพี่วัดเดซซิ่ง
เฮ้ย
โคราชโว้ยคนบ้านเดียวกันสุดจัด
แล้วสดเจอ
ไอ้สดดิ รออะไรอ่ะ
ของงานถนัดเราเนี่ย
เออนี่มันคือ
ชีวิตใจ
ทางของเราชีวิตจิตใจใช่ ใครเอาไม้กิมบอลไปไหนวะ นี่คือสี
แต่เนี่ยถ้าล้างถ้าล้างเงี้ยต้องลง
น้ำตาลนะครับ น้ำตาลมุก
ต้องลงเคลือบเงาเอ้ยเคลือบเคลือบแก้ว
บนหลังคาเนี่ยนะ
ใช่ เป็นคราบ
เอาที่ไหนอ่ะ มีน้ำยา
ใช่ไม่อยากเคลือบแก้วเคลือบ
รูปแค่ไหนวะ
รอยแห้ง
นี่ล้างแล้ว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 
งานก็ไม่มีวิ่งนะล้างจัง
หยอดกระปุก ไปจัดเก้าวาล์วครับอ้าวแจมเลย <laughs> อย่างนี้ค่อยน่าฟัง <laughs> มาครับมาคนบ้านเดียวกันเดี๋ยวมีพิเศษให้ใช่ป่ะลูกพี่
ครับผม
พิเศษอะไร
เดี๋ยวแถมชุดเติมลม
ไอ้นั้นมันแถมอยู่แล้ว โอ้ยลงลง นะครับทักทายคนโคราชนะครับบ้านเดียวกันนะครับพี่วัดนะครับ
เข้ามาคุยเข้ามาคุยกันก่อนได้
เลสซิ่งฮะ ภาษาเดียวกันคุยกันง่ายเนาะ
ง่าย
โคราชจะแถมพิเศษใช่ป่ะ
ใช่
เออดีเว้ย
มีโปรให้แต่ละคน
ไอ้นั่นมันเราแล้วล่ะไม่เกี่ยวกับ คนอื่นแล้ววันนี้น้องต้า ฝากด้วยคันหนึ่งสามปีแล้วไม่เคยได้ล้างหลังคาเลย <laughs> จะล้างออกมาสามปีแล้วเนี่ยออกใช่ไหม
เดี๋ยวตัวน้ำแรงแรงกู
ไอ้เหี้ยมันอยู่ที่สูง
เหรอ
เออ
พี่แดงใช่ไหมพี่นกยิ้มเหยียดสายอยู่เมื่อกี้น่ะ
ผมไม่ได้เหยียบ
เอออ๋อพี่นกยืนเหยียดสายอยู่ ช่างล้างรถบัดดีพี่โต
ขาโก้ไหมเนี่ยขาโก้ได้ปะ อะไรโอ้โห
หืม
นกมาทำรังอยู่บนนี้ปะเนี่ย เดินไปจอดใต้ต้นสนได้แล้วนะ
ใช่ใช่ไม่ต้องจอดเลยฮะ หลังคาบุบไหมนั่น เออวะลูกพี่ เฮ้ยไอ้ตังมันจะบุบไหมเนี่ยหลังคาเนี่ย
ไม่บูพี่ผมเหยียบตรงนี้
ใช่ป่ะ
ถ้าเหยียบท่าสองจุดมันจะกระจายน้ำหนักพี่มันจะไม่
อ๋อเป็นการลดน้ำหนักต้องเหยียบพลาดอย่างนี้ฮะ
ใช่พี่ต้องเหยียบสองจุด
แล้วเองอย่าอย่าอย่าเหยียบพลาดแล้วกัน <laughs>
ก่อนไปกิน
วันนี้ล้างล้างยันหลังคานะครับ
จะตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ ไลฟ์สดเว้าแชสซีในเครื่องโดยเครื่องเชื่อม ซี โอ ทู ใช่ไหม
เข้าเลยเหรอ
เอาเลยดิรออะไรอ่ะ อาจารย์ก็มาสอนแล้วนี่
เออต่อนะ
เออ แถวนั้นโควิดเยอะไหมแถวนี้ไม่มีครับพี่โต มีอยู่บางพีกับที่ไหนนะ บางปูไม่มีใช่ปะ
มีคนหนึ่งนี่พี่
มีคนหนึ่ง
หมู่บ้านผมนี่แหละ
หมู่บ้านมึงด้วย เฮีย
อยู่คนละซอย
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ ผู้จัดการแจ็คนะครับ
มันแห้งแล้วพี่มันเป็นคราบแล้ว
พี่แจ็คบอกไม่บุบครับล้างได้ผมล้างประจำสวัสดีน้อง น้องน้องเอ
ต้องเช็คคาโก้
เอเย่น
ปิดปิดน้ำนะครับพี่นก
ต้องใช้คาโก้เช็ดเหรอ
ใช่
เช็ดเลยใช่ป่ะ
เลยเอาเลย
เฮ้ยพี่เอา ชามัวไหนอะอยู่ไหนวะ
ทำโมจุคาโก้เช็ดเลย
ไม่ใช่ชามัวเช็ดแห้งกว่านี้
เนี่ยเดี๋ยวมันแห้งพี่เดี๋ยวมันแห้งที่ฝุ่นเกาะแล้วก็เป็นข้าวเหมือนเดิมแหละ
นั่นนั่นนั่น เอาชามัวมา เอาชามัว ของแท้มันต้องแข็งเป๊ก
อันนี้ใช่ไหม
เพื่อ จะจะบีบเพื่อ เอา
ก็มันมีของอ่ะ
แล้วปิดน้ำทำไมอ่ะ
ไอ้ตังมันให้ปิดอ่ะ
เปิดทำไมพี่ เช็ดเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องให้น้ำมันเปียกก่อนเออ
มันราคาก็ปิดแล้วนะ
หมื่นเก้าร้อยกว่าเนี่ยของแท้
เป็นนะครับพี่น้องครับ
แต่มันก็ไม่แถมกล่องให้กูด้วยวะ
จริงปะ
จริง บอกเฮ้ยพี่มันไม่มีกล่องให้เหรอวะ มันบอกของแท้ไม่มีกล่องพี่เป็นกล่องกระดาษ
เขาแกะเอเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวลองลองเดี๋ยว
แพ้ไหนเนี่ย
แต่แต่ซื้ออันนี้อันเดียวมันแถมน้ำหอมน่าดูเลยมันมันบอกคงคุ้มอ่ะนะ
ลอง ใส่น้ำหอมเหรอ
เออแถมน้ำหอมด้วย
ที่กล่องนั้นปะ
ใช่ใช่
น้ำหอมอะไรน้ำหอมฉีดตัวเนี่ยนะ
น้ำหอมติดรถอ่ะ
อ๋อ
กระป๋องแก้วแก้วอ่ะ
แบบคิดตั้นอะไรพวกเนี้ยเหรอ
เออ ให้ให้แจ๊บไปแล้วที่แรกให้ตังค์มันไม่เอามันบอกรถเดี๋ยวรถมันเหม็น
ทำไมไม่ให้กูอ่ะ
มึงไม่อยู่อ่ะ
น้ำหอมใส่รถให้ผมเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์พี่
มึงไม่อยู่อ่ะ เออ
อะไรอะไรก็แจ๊บอ่ะอะไรอะไรก็แจ๊บอ่ะ
มันอยู่ก็ให้มันก่อนเดี๋ยว
ไม่น่าเมียกูไม่อยากลงจากรถเลย
ทำไมอ่ะ
มันไปกับไอ้แจ๊บยังไม่มากลับเลยแหละ
เอาเหรอ
เอาแล้วพี่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เมื่อคืนไอ้ตังไอ้เหี้ยมันเช้าตอนเช้าไอ้แจ๊บ
เออ
เมียกูเลยแม่
ร้ายนั่นเรา
พักกันไงพี่วันคู่วันขี้ไง
วันนี้น้องปั๊บน้องปั๊บบอกเต้นหน่อยครับลูกพี่
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ เมื่อคืนโดนไปสองลัง
สวัสดีครับพี่พิยุทธ เอ้ยพี่พงษ์ พี่พงษ์ พี่พงษ์ลพบุรี พี่เคยขึ้นหลังคา ต้องนอนคว่ำนอนหงายถลายค่อยๆถูครับกลัวบุบ
ไม่ต้องกลัวพี่ขึ้นไปเลยเหยียบไปเลย
<laughs> ขึ้นได้เลยพี่ เฮ้ยพี่ผสมคาโก้เดมจะน้องได้เช็ดทีเดียวไม่ต้องลง
ขนาดหลังคาเดิมไม่มีวียังไม่บุกเลย
ใช่เหรอ
แต่บอก
พี่ขึ้นประจำเหรอ
เดินสบายเหมือนกัน
อันนี้เป็นความรู้ใช่ไหม
ก็จริงๆนะ ทีแรกคิดว่าหลังคาวีมันจะแข็งแต่หลังคาเดิมก็ขึ้นได้ปกติ
อ่า หลังคาเดิมก็ขึ้นได้
เออเดินตามสันตามแนว สบาย แต่มันจะดูยุบยาบยุบยาบนิดนึง คาโก้ไปไหนอะ
คาโก้เช็ดหลังคาหน่อยนู่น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 
แล้วตีด้วย
ฮะเออเอาแรปซีนด้วยเฮ้ย พี่ต้องมีแรปป่ะวะ
แรปเลยอ่ะ
แรปเลย
มันจะได้ฝุ่นไม่ต้องเกาะอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วขับไปแล้วมันฟิวใส่รถเขาทำไง
ฮะ
แล้วขับขับไปแล้วมันฟิวใส่รถเขา
มันจะหลุดเหรอวะ
หลุดดิพี่ ที่ไม่ติดกาวอ่ะ
ไหนคาโก้
อยู่แถวนั้นน่ะ
นี่ไงพี่
ฮะ
วางอยู่ข้างนอกนี่ไง นี่ไงตรงบนแกลลอนเนี่ย
โอ้ยมันล้างแล้วสะท้อนแดดดีจังเลยวะ อ้าวอ้าวไอ้นั่นงงไม่เคยเห็นขึ้นหลังคาไง <laughs>
ด่าเขาด่ากันโทษ พี่ผสมน้ำให้ผม
เออ อะไรอยู่เนี่ยไหวเปล่าผ้าอยู่ไหนผ้า ผ้าที่เช็ดประจำอ่ะ
สีม่วง
ไม่รู้จะ
แจ๊บอีกแล้วเหรอ
ผมเก็บไว้เดี๋ยวผมหยิบให้นะเดี๋ยวผมบอกไว้อยู่มันเป็นมีที่รับ มันอยู่ข้างบนตรงเนี้ยพี่พี่ต้องความ
สวัสดีแบงค์สวัสดีครับบาง
ตรงเนี้ย
เช็ดแห้งยังน่ะ
เช็ดอยู่พี่ จะแห้งแล้ว
เช็ดให้แห้งก่อนเดี๋ยวลองให้ลองน้ำยาตัวหนึ่ง
บางบอกว่าบอกมัน
ว่า
ถ้าพูดแล้วไม่ทำยืนไกลๆ เอาต้องออกเสียงอย่างนี้นะไปยืนไกลๆ <laughs> เครื่องเสียงโดนไปเท่าไหร่ครับ ของผมใช่ไหม <laughs> เครื่องเสียงโดนไปเท่าไหร่ เฮ้ยฟังฟังเพลงป่ะ เครื่องเสียงก็โดนไปหลายบาทอยู่ครับ น่าจะ สองแสน ด้านน่าจะได้ประมาณสองแสนวันนี้น้องบีมนะครับ เอฟ ซี ทางใต้ นะครับโดนชุดนี้กับ
เราไม่ได้สั่งน้ำเลยเนี่ย
อ้าวเอารถไปอ่ะ
ยัง
ไอ้รถนั่น เพิ่งโดนชุดมิกมาใหม่นะฮะ
ไอ้ตังโอเลี้ยงใช่ไหมครับพี่ เดี๋ยวอะไร
อันนี้ก็ยังไม่มีเวลารีวิวนะเดี๋ยวรีวิวให้ให้ให้ชมนะครับ ไอตัว ตัว รีโมท ไอตัวชุด control valve ชุดใหม่ นะครับแต่ยังไม่มีเวลารีวิว
สองสามสี่
นะครับ
ร้อยสิบบาทกับสม
เนี่ยเดี๋ยวรีวิวให้ชมนะครับยังเล่นไม่เป็น นะครับยังเล่นไม่เป็น
นาย
ฮะ
เอาพี่นายเหรอ ใส่แก้วเลยเหรอ
ตัวหัวไม่อ่อนนะพี่
แก้ววะเนี่ย
แก้วดิ
ตัวหัวไม่อ่อน
อีกแก้วหนึ่ง นะ
เฮ้ยเอาท่านี้เลยเหรอ
ไม่พี่ตรงนี้มันยุบได้
อ๋อ
บางๆมันไม่มี
พี่ต่ออยากได้ต้องทำไง ซื้อพี่ <laughs> สวัสดีน้องตองน้อง
ได้พี่
น้องตองบอกกระทืบไร้คนล้าง
เดี๋ยวกูจะกระทืบ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว เงายัง เฮ้ยมันมีเข็มขัดว่าเอาโดนถลอกว่าเอา
เสือติดอยู่นี่ฮะ
ใช่เปล่า เฮ้ยเป้าตุงยังวะ
ของใหญ่
ใช่เหรอ อะไรวะ
ห้าห้าที่สองใส่ไม่ได้พี่ หลวม
กูไม่รู้จักไม่เคยใช้
พี่น้องเจอยังพี่ผ้า พี่น้องครับ
เฮ้ยก็บอกให้ถอดเสื้อ
โห ไม่พี่ผ้าอะไรมา
อ่ะอันนี้มาก่อนจะให้มันเปิดนั่นเออ
เราหน้าเมสเนี่ยหน้าเมสเนี่ย
อันนี้นี่อะไรเนี่ยเนี่ยคาบอะไรวะ เข็มขัดเข็มขัด
ตะแคงก็ได้
ใส่ชุดล้างรถเดี๋ยวนี้ เฮ้ยน้ำยาอะไรอ่ะ
เคลือบแก้วพี่นก
เหรอ ของพี่หน่อยเหรอ เฮ้ยยังต้องถูที่เออฉีดที่ตัวตัวเด็ด ตอนนี้เราเป็นการไลฟ์สาระนะฮะ เฮ้ยมาแล้วเว้ย เอามาแล้วเปล่า เมื่อคืนเอามาแล้วเปล่า
เมียคนไหน
รู้มันเด้อ
ยังเอาอยู่นะ
เอาไหม ไหนเว้ย
ของหนูของหนูพี่
กูแม่งเป็นเม็ดเม็ดเกล็ดเกล็ดดีว่ะ เฮ้ยไม่มีทั่วหลังคาเลยบ้า
เปลือง
อะไรวะเฮ้ยฉีดทั่วหลังคาเลย หลังคาเราก็ต้องเงานะครับนี่ โคตรชอบเลยสะท้อนแดดเนี่ยมันจะปิ้งวิ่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 ง
ทีทีบางๆพอตัง
มันมัน
พี่ผมผมขอเช็ดฝั่งนี้ก่อนพี่
มันจะเช็ดไม่ออกเหรอ ใช่เหรอ เปลืองด้วย
พี่ขอเช็ดฝั่งนี้หน่อย เงาไหมวิ่งเลยนะ
นี่พี่หนุ่มบอกเงามากๆเห็นไหม เอาเอามาเช็ดฝั่งนี้ มาลงน้ำยานะ เออ สวัสดีแชมป์แชมป์บอก เอฟ ซี ช่างนก ตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเยียดมด้วย
ไปทำอะไร
ย้ายที่ทำงาน
เหรออ๋อจะเป็นช่าง จะเป็นช่างเครื่องมาไง
มีรับสมัคร
ไปใส่ลูกปืนลูกลอกก่อน
เดี๋ยวรอลูก
โอ้โห
เงาไหมวิ่งนะ
เฮ้ยแม่งเงาจริงวะเฮ้ยพี่ หรือโทรศัพท์มันดีวะ เนี่ยมันผ่านกล้องสะท้อนเบ้งเลยอะเว้ย
เงาดิพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
มันลื่นเลยนะเว้ย รูปเลย
ลื่นเลย
ลื่นเลย
แค่ เออวะ
พี่จับอย่างนี้เลย
อ่ะถือลงไปด้วยไหนๆก็ขึ้นมาแล้วดีมาก อ้าวบังบอกเอาชามะนาวด้วยสั่งให้บังด้วย
มาปะเนี่ย จริงเปล่า
ถามเนี่ย บังมาปะครับ มันยังไม่ได้ล้างแล้วไปเช็ดทำไมแล้วมันเปิดไหมนะนั่นดำเลย เอ๊ะซนจริงๆ
นี่เดี๋ยวดูตัวตัวแรง
นะ
ตัวแรงตัวแรง
ตัวแรงมาแล้วตัวแรงมาแล้ว มาใครวะ
มันรู้อะ
ฮะ
มาเมียเมียน้อยมันมั้ง
<laughs> เดี๋ยวให้มันไปอีกรอบ ดีเลย์หมด
เมื่อวานซื้อมาห้าตัวหมดแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ใช้ ก็ไม่พอไงใช้แปดไง นี่ขนาดร้านน้ำยาคาแคร์เขายังบอกเงาวับเลยอะ <laughs> จริงสวัสดีครับผมทักทายนะครับ อ่า
ดูดิพี่นี่คนละสีเลยนะ
เราซื้อน้ำยาร้านเขาเปล่าไม่ใช่เหรอ เออแต่เขายังบอกว่าเงาเลยแสดงว่ามันเงาจริงใช่ไหมนะครับสวัสดีน้องใหม่นะครับมาเจตตี้ บังบอกไม่มาวิ่งโออยู่วัดพิมพ์ จะเบิ้ลเพื่อ เอ้ยเอาแต่วันเลยเหรอ
ที่มือ
ไปไหนมา สบายตัวสิ ไอ้นุ่นปวดหลังอีกเอา เอาเช็ดต่อไปครับเช็ดต่อไปนะ อะไรใครเปิดอะไรปิดปิดดับดับ เสียงตามสายฮะ ไปไปเดี๋ยวพาไปลื้อ ถางป่าโน่น
เอาเลยเหรอ
เอาดิ
ป้าห้ามเอาเลย
ฮะ ก็ยังไม่อนุมัติเลย <laughs> คุณซ้อมไว้ก่อน โอ้ยลงดีกว่าเว้ยแต่มันเงาจริงนะ
เอา
นะตังนะ
เอา
เงานะครับเออน้ำยาใช้ได้วันนี้น้องแมน แมนบอกฝากสักคันหน่อยครับมาเลย จัดให้ เฮ้ยมันเงาจริงเว้ย
บอกให้ใส่ชุดล้างรถแล้วเดี๋ยวให้ยี่สิบ
เรา สะอาดยันหลังคานะชุดแบบไหนวะ
อะ กางเกงบอลตัวเดียวไง แบบหัวล้างอ่ะ
อ๋อ
เกมกูก็ถอดเสื้อดูแล้ว เดี๋ยวโดนแย่งซีน
มึงอยากขึ้นมาเลย
พี่บอกขึ้นไม่ได้ผมก็ขึ้นได้ไง
ลื้อ ลื้อเลยไหม แมนบอกลื้อเลยไหม
เปียกน้ำมันก็โอเค
เฮ้ยนี่หลังคาอย่างเดียวเราไปครึ่งชั่วโมงฝ่าเนี่ย อ๋อ ป่าข้างบ้านเฮ้ย เอฟ ซี บอกพี่ตังถอดเสื้อเช็ดหน่อย
ฮะ มี เอฟ ซี ด้วยพี่
เออมี เอฟ ซี ด้วยเอา
ซื้อข้าวมาแล้วก็ซื้อเกาเหลามาให้ซื้อข้าวมายัง
ใส่เสื้ออยู่
อย่าให้มันถอดเลยเดี๋ยวถอดพวกกูหมองหมด <laughs> เฮ้ยนี่มันเงาในสะท้อนเห็นตัวเองเลยเนี่ยเห็นนะ เห็น เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่น้ำยาไม่มียี่ห้อใช่ไหม
No name no name
เอาเถอะเช็ดหลังคาอย่างเดียว
รุ่นนั้นลองเว้ย
สวัสดีครับพี่ชานะครับพี่ชา คาแคร์ที่ แยกสวนผักนะครับแล้วก็ เป็น สมาชิกครอบครัวไอริกของเราด้วยนะครับ ตู้เหลืองนะครับพี่ชา ล้างขนาดนี้คิดเท่าไหร่เออว่ะพี่ชาล้างขนาดนี้พี่คิดเท่าไหร่ที่อู่อะ <laughs> ที่ร้านพี่คิดเท่าไหร่ อันนี้ไฟบังคับลูกพี่ สวัสดีครับพี่พี
ไปไม่กี่ชั่วโมงแวะบางปู
กุยแม่งเงาแวบเลยอะ ก็ชอบตรงที่มันโดนแดดนะตังนะ เออมันเงาวิ่งปิ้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 งเลย ไอตอนลงลงไงอ่ะ
มันได้ไงพี่
ลงก่อน
เรื่องมันย้ายไปแล้ว
แหม ที่ลงจากรถแล้วไม่เป็นนะ
ฮะ ที่เมื่อคืนยังลงได้ฮะ หรือเมื่อคืนขึ้นอย่างเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปรับนะตัง
พี่นายใช้น้ำยาอะไรเช็ดสีรถ
อยากเลยจ้ะ
โอ้
เขาก็ถามว่าใช้ใช้อะไรเช็ดสีรถอ๋อใช้ลูกน้อง
<laughs> ใช้ลูกน้อง น้ำยาก็ใช้คาโก้นะครับง่ายๆนะครับแต่ว่าไอ้ไอ้เคลือบเงาไม่รู้ของอะไรนะครับพี่นก เอาไอ้นี่มา แล้วก็น้ำยาล้างรถก็ใช้ให้มันมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยี่ห้อหน่อยนึงนะครับมีแว็ก นะครับ คาชายก็โอเคนะครับ คาชายแคร์แชมพูสูตรหนึ่ง
ตัง
นะครับ
เออใช้ได้
เราก็อย่าใช้พวก แชมพูนะครับแชมพูจริงก็ใช้ได้แหละนะครับแต่ว่า
เนื้อหมดยัง
เราใช้น้ำยาแบบนี้ก็จะดีกว่าครับเขาทำมาเพื่อ
ไหนนะ
ล้างรถโดยตรงนะครับ
นี่มีอันนี้มา
อันนี้ใช้ใช้ดีนะครับใช้มาตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์แล้วนะครับ ใช้ดีมาก ไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็
ไป
ส่วนจะเคลือบ เคลือบสี
เอาลูกค้า
เคลือบแก้วก็น้ำยามีขายหลายตัวนะครับในท้องตลาดนะครับก็ซื้อหาใช้กันได้แต่ว่าอันเนี้ยผมผสมน้ำแล้วก็ แล้วก็ บิดผ้าแห้งหมาดๆแล้วก็เช็ดเลยนะครับทีเดียว จบข่าว แต่นี้ไม่ได้ล้างนี่เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาล้าง ลงยัง
รอมันได้พี่เนี่ย
บันไดอยู่นู่นไง
พี่นกครับ เดินไปมันก็เปิดเลยพี่
ฮะ
เดินไปมันก็ไม่เหยียบไง เดินไปแล้วให้ผมเดินไปเหยียบมันนะ
อ๋อเดินลงฝั่งโน้น
ลงมาเลยเดิน
มันจะโค่นเปล่าเนี่ย
อุ้มไหม
เออ
เอาเอา นึกว่าต้องให้อุ้ม
ลงง่ายจังวะ อ่ะพอแล้ว <laughs> งานที่ฝาบาย